ครับกราบเรียนท่านจายครับก็อยากจะขอคำแนะนำพวกเรานะครับ เกี่ยวกับว่า ท่านช่วยแนะนำเรื่องปรัชญาชีวิตนะครับ ปรัชญาการใช้ชีวิตนะครับ ว่าท่านเห็นยังไงถึงอดีตปัจจุบันอนาคตท่านมีปรัชญายังไง เราจะได้ รับฟังแล้วก็ไป ประยุกต์ในการปฏิบัตินะครับปรัชญาของชีวิตท่านมองยังไงครับครับขอบพระคุณครับ
อันนี้ก็ <laughs> ตอบยากหน่อยนะครับเรื่องปรัชญาชีวิตก็ สิ่งสำคัญใน ที่ผม ให้เป็น คิดว่าสิ่งสำคัญนะครับคือ ความเท่าเทียมนะเราต้อง ให้ความเคารพกับเพื่อนมนุษย์ ว่าเขา เท่าเทียมกับเรา นะครับ การที่เท่าเทียมแปลว่าอะไรคือ สิทธิมนุษยชนนะฮะแต่ละคนก็มีสิทธิ์เท่ากัน ขอแต่จุดยืนทุกคน ที่อยู่ที่เดียวกันขอให้ มีความเท่าเทียมกันภายใต้กฎหมาย ภายใต้ ความคิดเห็นนะครับแต่ละคนก็มี ประโยชน์มนุษย์ทุกคนมีประโยชน์หมดไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงก็ตาม นะครับไม่ว่าจะมีความรู้ไม่มีความรู้เราแต่ละคนเนี่ย ทำประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นขอให้อยู่ในจุดที่มีความเท่าเทียมกันและให้เกียรติซึ่งกันและกันเพราะเราก็ไม่รู้ว่าเนี่ย เพื่อนมนุษย์คนนี้ จะทำอะไรได้บ้างเพื่อจะเปลี่ยนแปลง ประเทศเปลี่ยนแปลง เมืองเปลี่ยนแปลงครอบครัว คือแต่ละคนเนี่ย ก็เป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันผมเลยอยากให้ทุกคนเท่าเทียมกัน นั่นคือสิ่งสำคัญ
เดี๋ยวท่านชายจะเหนื่อยขออีกสักสองคำถาม